สวัสดีครับผมจะปะจะปะปะชูอ้อแน่เป็นไงฮะแอดหัดร้องแล้วนะฮะแม่มากันแล้วนะครับกับซุ้งนะฮะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถ้าแอดขออ่านออกเสียงชื่อเพลงผิดขออภัยด้วยนะฮะชุงใช่ไหมฮะอ่ะก็ต้องบอกว่ามากันแล้วนะครับปล่อยออกมากันแล้วนะฮะกับลิซ่ากับพี่แทยังนะฮะโอ้โหจะบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ดีงามมากมายนะฮะตัวเพลงเนี่ยแอดส่วนตัวนะฮะรู้สึกว่าฟังสบายๆแบบนุ่มๆนะฮะไม่ถึงกับกระโชกโคกฮากอะไรมากมายนะฮะแต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยที่รู้สึกเลยนะครับก็คือความมันในการ dance นะฮะรู้สึกว่าการเต้นของลิซ่าของพวกเราเนี่ยมันไปกว่าเพลงนะฮะมันมากเลยแล้วก็มีท่ายากเยอะแยะด้วยอันตัวโค้งตัวอะไรกันเต็มไปหมดเลยนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าดูเที่ยวเดียวเนี่ยไม่พอนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เซอร์ไพรส์นะครับกับโทนเสียงในการร้องเพลงนี้ของน้องนะฮะคือแอดรู้สึกว่าน้องเนี่ยมีการสลับปรับเปลี่ยนโทนเสียงด้วยนะฮะในส่วนผลงานส่วนตัวที่เป็น ของวง Blackpink หรือว่าของโซโล่ตัวเองเนี่ยกับเพลงนี้เนี่ยมีเนื้อเสียงที่เขาเรียกว่าแตกต่างกันออกไปเลยอ่ะคือ จะบอกว่าโทนเสียงดูนุ่ม smooth แล้วก็สากลขึ้นมากๆเลยนะฮะอารมณ์เหมือนแบบเพลงฝรั่งสักหนึ่งเพลงเลยนะฮะ คือสำเนียงแบบดีมากแล้วก็คือจะบอกว่าไงเดียโทนเสียงของน้องอ่ะมันนุ่มแล้วมันดีแล้วมัน flow มากนะฮะคือจะบอกว่าเป็นการที่ร้องที่มันลื่นไหลแบบสุดๆไปเลยทุกคนคือดีงามมากๆแล้วก็ในส่วนของ MV เนี่ยก็ดีนะฮะเพราะว่าแบบโอ้โหได้เห็น dance performance กันแบบเต็มๆเลยเนอะดีงามไปหมดเลยนะทุกคนคือจะบอกว่าอย่างที่พี่แทยังเขาเคยบอกว่านี่ไงที่เขาบอกว่าน้องเนี่ยตอนที่มาที่นี่ใช่ไหมคือมาร้องเพลงของ JB ให้ฟังอ่ะคือแบบน้องร้องดีมากนะฮะก็จะบอกว่า รู้สึกอารมณ์แบบโทนเสียงที่น้องร้องในเพลงเนี้ยคิดว่าก็คงเป็นโทนเสียงตอนที่น้องร้องเพลง Baby ของ JB ให้เขาฟังนั่นแหละใช่ไหมแอดคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะเพราะรู้สึกว่ามันดีงามจริงๆนะทุกคนโอ้โหตอนนี้ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยทีเดียวนะฮะนะเพื่อนๆดูกันหรือยังถ้าเข้ามาดูคลิปแอดเนี่ยแล้วก็ยังไม่ได้ดูคลิปหลักเนี่ยเข้าไปดูคลิปหลักก่อนแล้วค่อยกลับมาดูคลิปแอดนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาปล่อยมาแล้วเนาะซึ่งก็ต้องรอลุ้นยอดวิวนะฮะว่าจะทำสถิติไปได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะฮะแต่บอกเลยว่าชั่วโมงนี้มีทั้งพี่แทยังเนาะแล้วก็มีทั้งต้าวลิสนะฮะที่เป็นเขาเรียกได้ว่าปรากฏการณ์ทางด้านสถิติอยู่แล้วเนาะคิดว่าน่าจะช่วยกันดึงวิวขึ้นมาได้สูงเลยทีเดียวนะฮะภาพรวมของเพลงฮะก็อย่างที่บอกไปว่าฟังสบายๆนุ่มนวลนะฮะรู้สึกว่าก็มีความสนุกสนานครับแต่ว่าก็ไม่ได้เร้าใจอะไรขนาดนั้นเนาะออกโทนแบบไปเรื่อยๆนุ่มๆมากกว่าฟังได้เรื่อยๆนะฮะส่วน part ของการเต้นอันนี้ที่แอดบอกไปเมื่อกี้เลยว่าโอ้โหไม่ต้องไปหาอะไรมาเทียบแล้วทุกคนโอ้โหเต้นมันกว่าเพลงไปอีกนะฮะ ท่ายงท่ายากเต็มไปหมดเนาะก็นี่แหละถ้าเอามาให้ดูแล้วไม่ติดลิขสิทธิ์นี่อยากจะดูดคลิปเข้ามาซะเหลือเกินนะฮะแต่มันทำไม่ได้เนาะเพื่อนๆก็เข้าไปดูในช่องของ Black Label นะฮะก็จะเจอคลิปเพลงนี้แหละขึ้นมาเลยเป็นเพลงน่าจะเป็นเพลงแรกอยู่แหละตอนนี้เพราะว่าเขาเพิ่งปล่อยออกมาไม่นานเท่านั้นเองนะฮะภาพรวมคือต้าวลิสของพวกเราดีงามฮะชุดเลิศเต้นเลิศสำเนียงดีเวอร์ประมาณนี้แอดนิยามให้เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าตอนนี้แอดไปก่อนอย่าลืมเข้าไปดูนะจ๊ะสวัสดีครับ